ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ Dmalt นมมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต
เด็กลองดีกับ Dmalt วันนี้เรามาบุกเข้าครัวตามหา junior chef เด็กลองดีกันที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โดยมีเชฟรุ่นพี่จากรายการ MasterChef มาเป็นพี่รับเชิญสอนน้องๆทำเมนูสุดโปรด จะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ เด็กลองดี สนับสนุนโดย Dmalt นมมอลต์รสช็อกโกแลต
สวัสดีครับคุณผู้ชมและน้องๆทุกๆคนครับ วันนี้เด็กลองดีเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้และลองดีกันที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เพื่อมาเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆ แก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ถ้าพร้อมแล้วมากับผมครับ ที่นี่เป็นสถาบันการศึกษาที่ฝึกอบรมให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ ให้เป็นพลเมืองดี มีประสิทธิภาพในการดำรงชีวิตอย่างสันติสุขในสังคมครับ โอ้โห และแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ในวันนี้นะฮะ เป็นแก๊งเด็กที่ชื่นชอบและมีความรักในการทำอาหารมากๆ และน้องๆนะฮะเขาบอกกับเราว่าเขาอยากจะเป็นเชฟชื่อดังในระดับชั้นนำของเมืองไทย ถ้าอย่างนั้นไปทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยครับ ไปครับ
สวัสดีครับ โชกุนครับ อายุ สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ ชูครับอายุสิบสามครับ
สวัสดีครับ ปันปันครับ อายุ สิบสอง ครับ
สวัสดีครับ บีมครับ อายุ สิบสาม ครับ
ผมชอบทำอาหารก็เพราะเวลาเราได้ทำอาหารผมรู้สึกมีความสุขมีมีความผ่อนคลาย ไม่เครียด เหมือนได้พักผ่อนในอีกแบบหนึ่งครับ
เริ่มจากการที่ได้ไปลองเข้าครัวครับ แล้วก็ได้รู้จักวัตถุดิบต่างๆครับ แล้วเวลาทำอาหารรู้สึกว่ามันไม่เครียดครับ แล้วก็ช่วยทำให้ความเครียดหายไปครับ
พี่ชายผมเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วครับ พี่ชายผมมีความใฝ่ฝันอยากเป็นเชฟ ผมก็เลยอาจจะติดจากพี่ชายด้วย แล้วที่บ้านผมเป็นบ้านใหญ่อะย่ากับน้าผมก็อยู่ด้วย ก็ทำอาหารให้ครอบครัวทั้งกินนะผมก็เลยอาจจะติดนิสัยจากตรงนั้นครับ
พ่อผมสอนทำอาหารใช่ไหมคะ แล้วผมก็ทำให้แม่กิน แล้วตอนนี้แม่ชอบ แล้วก็แม่อยากให้ทำบ่อยๆ ก็เลยแบบว่าชอบตั้งแต่นั้นเลยทำไมถึงอยากเป็นเชฟเหรอคะเพราะว่าผมชอบทำอาหารให้คนอื่นกินแล้วทำแล้วเวลาเขาเห็นคนอื่นกินแล้วมีอร่อยก็มีความสุข
พร้อมครับเฮ้
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง โอ้โห
TikTok ครับ
โอ้แฟน TikTok ครับ มีเต้นด้วย และนี่คือน้องๆของเราแก๊งเด็กลองดีนะครับสวัสดีครับ โอ้อ้าวได้ข่าวว่าสี่คนนี้คือแบบเป็นตัวตึงอยากจะเป็นเชฟ มีความฝันอยากจะเป็นเชฟ เราอยากจะรู้จังเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมาสายไหนบ้าง
ผมถนัดเมนูไข่อะพวกแบบออมเล็ตไข่เจียวไข่ดาวผมทำเป็นหมดเลยอะผมผูกพันกับไข่อะ
มี
ผูกพันกับไข่
ไม่ได้เกิดมาจากไข่นะไม่ได้เกิดมาจากไข่
อ๋อไม่ได้เกิดมาจากไข่อ๋ออ่ะต่อมาฮะ
ถนัดเกี่ยวกับพวกของคาวครับ เป็นอย่างเช่นข้าวผัดครับ เพราะมันทำให้ผ่อนคลายมีความสุขครับ
เฮ้ย
ถนัดของหวานค่ะ ประเภทขนมไทยกับเบเกอรี่ค่ะ
ขนมไทยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีเมนูถนัดไหม
สังขยา
สังขยาเหรอ ขนมปังสังขยาอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าชอบความเป็นไทยนะ
ชอบอาหารญี่ปุ่นฮะ
ชอบอาหารญี่ปุ่น
อุด้งครับอุด้งทำน้ำซุปอร่อยมาก
อูด้งแบบ อ๋อทำน้ำซุปอร่อยมากด้วยโอ้โห
ใช่ฮะ ลอกสูตรเขาอย่างเดียวเลยลอกสูตรเขาอย่างเดียวเลย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแต่ว่าวันนี้นะ พี่มีพี่รับเชิญมาด้วย จะเป็นพี่รับเชิญจากรายการ MasterChef โอ้
เฮ้ย
ซึ่งวันนี้พี่จะให้ที่ปิดตามา
อุ้ยเขาคอสีฟ้าน่ารักดี
เฮ้ย สุดเลย
เอากลับบ้านไม่ได้ใช้ในใช้ในรายการ เราจะปิดตาไว้แล้วให้เราใช้สัมผัสจับมือเท่านั้น
อ่าใช่ใช่
อืม
ระหว่างที่น้องๆกำลังใส่ผ้าปิดตา พี่บอสก็ให้ทีมงานมาแกล้งเป็นเชฟปอน มาดูกันว่าเมื่อสัมผัสมือแล้ว น้องๆจะทายถูกกันหรือไม่
เชฟปอนคนแรกของเรานะฮะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมา
ไม่รู้
เชฟคนที่สองเชิญครับ
ทำไมพูดงั้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
น้องๆเก่งมากๆเลยค่ะ แค่สัมผัสมือก็รู้เลยว่าเป็นเชฟปอนตัวจริงหรือตัวปลอม
ปอนไหนเล่า
อ้าวก่อนเปิดตานะ เราคิดว่าเป็นปอนไหน
บอลสอง
ปอนสองครับสอง
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
แน่ใจ
อ้าวเฮ้ย
แน่ใจ
เปิดตาเลยฮะ คนไหนคือเชฟปอน
เบอร์สองครับเบอร์สองมือสาม
ชอบท่าทางในการตอบมากเลย เบอร์สองนะ เบอร์สองไม่มีใครไปเบอร์หนึ่งเลยเหรอ
ก็มือเขาสากอ่ะ
เอามือกันเลย ทำไมทำไมพี่ทำไม
ก็เวลาคนทำอาหารไงต้องแบบจับ
คุณบีม
เบอร์สองครับ
จับสาก
เบอร์สองนะอ้าวเป็นคำตอบที่
ถ้าเราผิดอ่ะ
ถูกต้องครับอ้าวถูกต้องโอ้โห โอ้โห อ่ะขอขอบคุณ
ต่อต่อเออ
เชฟปอนคนที่หนึ่งก่อนนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณฮะเขาบอกว่าวันนี้นะฮะได้รับเกียรตินะฮะจากพี่รับเชิญนะฮะเชฟปอนของเรานั่นเองนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละฮะก่อนที่เราจะเข้าภารกิจจริงนะฮะเราจะมาอุ่นเครื่องกันก่อน
เรามาอุ่นเครื่องด้วยการทดสอบคุณสมบัติในการรับรู้รสชาติด้วยการชิม มาดูกันว่าน้องๆทั้งสี่คนใครทายถูกบ้าง
ให้เชฟปอนเป็นคนตักให้ไหม
ได้ให้ดมก่อนดีกว่า
ให้ดมก่อนดีกว่า
ว่าอะไรคืออะไร
อ่ามัน อ่ามันคืออะไรฮะอันนี้มันคืออะไร
อ่ะชิม
เฮ้ยเอาลิ้นแตะนะฮะเชฟ
ก็ตกใจนิดนึงครับเพราะว่ามันใหญ่มากเขาให้คำมันใหญ่เลยอืม
พอเดาออกไหมว่าเป็นอะไรเอาน้ำไหม
น้ำ
เอาน้ำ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 ให้น้องนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันเป็นมันเป็นพริกนะกัดเข้าไปทั้งคำเลยแล้วก็เคี้ยวๆด้วย texture พริกเน้นๆเลย
ต่อมาฮะเดี๋ยวผมให้ให้ลองดูอ่ะน้องน้องชูนะ
ดมได้เลยครับ
ดมนะน้องชูชิมนะ
อ่า เฮ้ย
เหมือนน้ำจิ้มสุกี้แต่ไม่ได้ใช้พริกไทยอ่ะเป็นพริก อย่างอื่น
ต่อมานะฮะอันนี้รสชาติธรรมดาธรรมดาโชกุนดมก่อนนะครับ
กระโดดได้
กระโดด
เออโอเค ลองชิมดูนะครับ อร่อยถูกปากเลย
ปากเปรี้ยวอยู่
คนนี้ตัวตึงนะต้องขอนิดนึงนะครับ
อุ้ย
ลองดมกลิ่นดูก่อนมันมือพี่มือพี่ดมดม
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนพี่
มันอยู่นี่ ได้กลิ่นไหม
โอเครู้เลยวิ่งมาในหัวเลยพริกน้ำส้มแน่นอน
เฮ้ยมั่นใจหรือเปล่าเมื่อกี้บอกซีฟู้ดอยู่เลย เอาละครับ
เปรี้ยวอะเปรี้ยวจี๊ดเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บปิดเมนูปริศนาเอาไว้ตรงนี้นะครับผมแกะตาได้
สว่างจ้า
บีมคิดว่าสิ่งที่เรากินและชิมไปเมื่อกี้ดมไปด้วย
ครับ
เป็นอะไรฮะ
เป็นสิ่งที่เผ็ด
สิ่งที่เผ็ด
พริกกะปิฮะพริกกะปิฮะ
พริกกะปิมีด้วยเหรอพริกกะปิ
ไม่รู้
เหรอ
ไม่มั่นใจคำตอบครับ
แต่ว่าเป็นอะไรเป็นพริก
แต่ว่ามันเผ็ดแน่นอน
เป็นพริกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นพริก
อ่ะพริกนะมาคุณโช
น้ำจิ้มสุกี้ดีกว่า
น้ำจิ้มสุกี้เหรออ่ะคุณโชกุน
ประหลาดมากเปรี้ยว
เปรี้ยวครับเป็นอะไรฮะ
น่าจะน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เรากินในเดียวกันใช่ไหม
อ่ะปันปันเป็นไงรสชาติอะไรฮะ
เป็นรสชาติที่ผมคุ้นเคยและกินบ่อย เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พริกน้ำส้ม
พริกน้ำส้ม อ้าวทุกคนมั่นใจในคำตอบแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเปิดฝาเลยนะ
มั่นใจเลยอะผมไม่มั่นใจเลยอะ
พริกน้ำส้มพริกน้ำส้มพริกน้ำส้มเนี่ยหน้าแตก
เอาผมวันนี้อ่ะผมรู้สึก
อ่ะคิดว่าของ
หยิบเลยหยิบเลย
คิดว่าของใคร
หยิบไว้ตรงข้างหน้า
วันนี้
ถ้วยไหนอ่ะ
ทาบาสโก้เปล่าทาบาสโก้อ่ะ
อ้าวมั่นใจนะ
อ๋อใช่ใช่พริกน้ำส้ม
เฉลยคำตอบเลยนะฮะว่าถูกต้องหรือเปล่า
เจนน้ำพริก
เฮ้ยว่าผมยังมีคำว่าน้ำพริกอยู่
อ่ะพริกอ่ะพริกถือว่าถูกต้อง
เฮ้ย
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ซอสศรีราชากับมายองเนส
เกือบถูกครับเป็นโคชูจังมาโย
โอ้มาโย
ใกล้เคียงใกล้เคียงถือว่าโอเคถือว่าให้
แล้วมันท้ายว่าไงอ่ะ
กินได้ไหม
มะนาวมะนาวมะนาววางไว้
กินได้
อันนี้นะมะนาวถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
แล้วอันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ถูกไหมฮะทาบาสโก
มันจะมีความเผ็ดความเปรี้ยวอยู่
อ่ามันถือว่าคล้ายๆกันนะสรุปว่าการเป็นเชฟที่ดีเนี่ยนอกจากจะทำอาหารเก่งแล้วนะเราจะต้องรู้รสชาติของวัตถุดิบด้วยซึ่งภารกิจออเดิร์ฟของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราพักดื่มนมกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับภารกิจแรกของเรากันครับไปครับ
เพิ่งจะผ่านบททดสอบแรกกันไปนะคะช่วงหน้าเรามาดูลีลาการเข้าครัวของน้องๆกันต่อแล้วมาลุ้นกันว่าเมนูปริศนาที่ต้องทำคือเมนูอะไรตอนนี้ให้น้องๆพักดื่มนมและเตรียมตัวทำภารกิจต่อไปค่ะ
เด็กลองดี เด็กลองดี
ใหม่ Blue Hawaii จาก Hale's Blue Boy
มาถึงช่วงภารกิจเด็กลองดีกับ Dmalt นะฮะภารกิจแรกเพื่อชิงทุนการศึกษาจากนม Dmalt นะฮะซึ่งภารกิจนี้เรียกว่าภารกิจ Pressure Test ครับอ่าโดยภารกิจนี้นะฮะเชฟปอนจะต้องทำเมนูออกมา และน้องๆทั้งสี่คนจะต้องทำตามให้ได้ครับในเมนูพานาคอตต้าที่ชื่อว่าพานาคอตต้าเด็กลองดี
โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
รู้สึกเข้าทางเพราะเคยกินหลายรอบแล้ว
รู้จักว่าพานาคอตต้าคืออะไรอะแต่ไม่เคยทำเลย ไม่เคยแตะเลยผมไม่ทำอาหารหวานอยู่แล้ว ไม่ทำอาหารหวานอะอาหารของหวาน
ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้
ครับผม
ก็คือส่วนผสมจากนมนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว ไปพบกับเชฟปอนกันเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวัตถุดิบกันก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ครับ
เอ่อเราจะมีตัวนมช็อกโกแลตนะครับ มีน้ำตาล มีครีมนะครับ มี white chocolate กลิ่นวานิลา มี dark chocolate นะครับ มีตัวแผ่นเจลาติน ตัวนี้จะทำให้ตัวพานาคอตต้าของเราอยู่ทรงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่เราจะ bloom เจลาตินให้เขาละลายก่อน ก็คือเราจะนำเขาไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเทส่วนผสมลงไปในหม้อเพื่อที่จะตั้งให้เขามีความร้อน แต่ไม่ถึงกับเดือดนะ ก็คือแค่เขาเริ่มร้อนเราก็ทำการปิดไฟเลย แล้วเราก็แค่เอาตัวเจลาตินลงไปคนในหม้อให้เขาละลาย หลังจากนั้นนะครับเราทำการเทใส่พิมพ์
อุ้ยกลิ่นหอมเนี่ย
เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ของเราละเสร็จละ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปหล่อเย็นด้วยตัวน้ำแข็งก่อนครับ แล้วก็เราค่อยเอาเข้าช่อง freeze เพื่อที่จะใช้ระยะเวลาในการทำน้อยลง
ครับ
นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวซอส เราจะผสมตัว dark choc นะครับ แล้วก็ตัว white choc นะครับผสมเข้าไปเลย
อันนี้
อันนี้คือแค่ตั้งให้เขาละลายครับ
ถ้าใส่ใส่ทำไมต้องใส่รวมกันนะใส่ทีละอันไม่ได้
มันอันนึงเป็น dark ครับ อันนึงเป็น white chocolate มันจะทำให้ไม่ไม่เข้มจนเกินไป
ขออนุญาตเข้าครัวครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
เชิญเลยฮะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนี้เราพักไว้
อ๋อ ตอนนี้พานาคอตต้าของเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วฮะ เชิญเบิกตัวครับเชฟปอนครับ
อันนี้คือเราใช้ความเย็นในการเร่งรัด คือเราใช้ในตัวน้ำเย็นแล้วก็น้ำแข็งด้วย แล้วก็เอาไปแช่ในช่อง freeze แต่ว่าจริงๆ ถ้าที่บ้านมีเวลาก็แช่ช่องปกติ หน้ามันจะได้ไม่ย่นอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
ใช่ แต่ไม่ต้องห่วงครับ หน้าย่นเรามีวิธีแก้ฮะ
ยังไงฮะ
เราก็ต้องหาอะไรมา
ทาครีม
บังบังหน้าเอาครับ
อ๋อบังอ๋อทาครีม
เราใส่ ซอส
เฮ้ย
นี่
เห็นไหมก็ไม่มีใครเห็นแล้ว เห็นไหม
อ่าโอ้โห
มันเป็นไปได้ยังไงอะ
เออดีมากดีม
แล้วก็เราจะตกแต่งด้วยตัวช็อกโกแลตนะครับ ที่เมื่อกี้เราบอก
อ่าโอเค
เพิ่มเวลาเรากินจะได้มีความ crunchy หน่อย
crunchy นี่ใช่ประเทศไหมครับ
อะไรนะ
อันนั้น country นะ
เอ้ยโอ้โห
แพรวพราวเหลือเกินเด็ก
<laughs>
นะครับใส่ลงไปเลยฮะตามชอบได้เลย
น้ำหมดถ้วย
อาจจะไม่ชอบ
นั่นไงมันมันต้องมีแน่ๆเลยเด็กโรงเรียนเราไม่เอาอย่าอย่าเสียชื่อโรงเรียนเรา
ไม่น่าเหลือแล้วนะ
เออ
หลังจากนั้นนะฮะเราใช้ใบสะระแหน่นะครับผม ใส่เพื่อความสวยงามสักเล็กน้อย
อ๋อ
ครับผม จะได้เวลาเอาไปขายก็ขายได้นะเงี้ยโอเคครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ เรียบร้อยแล้ว รู้เปล่าว่าที่ให้เชฟปอนเข้ามาทำเนี่ยคืออะไร
ให้ทำตามฮะ
เออเรามีภารกิจนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เออ
เหมือนอ่านสคริปต์มาก่อนเลยอะ
และในภารกิจครั้งนี้นะน้องๆจะต้องทำเมนูพานาคอตต้าเด็กลองดีให้ได้ภายในเวลา สิบห้า นาทีเออเออ
เครียดแล้ว
ใช่ไงเครียดมาก
มันคนทำให้ดูก็รู้สึกดีขึ้น
ตอนแรกก็กลัวทำไม่ได้อยู่แต่พอเห็นเชฟปอนทำให้แล้วก็ดูง่ายขึ้น
พร้อมไหมครับ
ครับเชฟโอ้โหเอาเลยครับเริ่ม
ลุยเลยครับผมไป
ภายในเวลา สิบห้า นาทีนะครับผมพานาคอตต้าจะต้องไปอยู่ในช่อง freeze ให้ได้ในเมนูพานาคอตต้าเด็กลองดีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปเริ่มเริ่มเริ่ม
เอาไปเชียว
อ้าวฝั่งขวาก็เริ่มเอา เจลาตินแช่น้ำแล้วนะครับ
จำอะไรไม่ได้เลย จำอะไรไม่ได้เลยคือสมองโล่งหมดเลยครับพยายามกระซิบถึงพาคิดว่าเอ้ย ทำไงทำไงประมาณนั้น
จำได้เพราะคุยกับพี่เขาสองสามรอบแล้วสองรอบไม่คิดตังค์ด้วยเจ๋งเลย
โอ้ไฟเบาๆนะฮะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ
ไฟอ่อนนะฮะต้องไฟอ่อนนะฮะ
ใส่ไปเลยครับ
นี่ครับผมมั่นใจกับเมนู
ลืมอะไรหรือเปล่า
มากแค่ไหนครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ คุณมั่นใจไหมครับว่าพานาคอตต้าของคุณจะทำออกมาทัน สิบห้า นาที
มั่นใจ
ภายในสามถ้วย
กลัวที่สุดกลัวพานาคอตต้าไม่เสร็จตัว
กัน
กลัวทำไม่ทันเพื่อนครับ
กลัวใส่อะไรมากเกินไปจนรสชาติมันผิดพลาดครับ
ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยเหรอฮะ
น้องใส่เหรอ
ใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วนะฮะ
ฟ้าผมใส่วานิลา
อันแล้วนั้นช็อกโกแลต
อันนั้น white chocolate หรือเปล่าฮะ
เผลอใส่วานิลาลงไปอะเขินเลยอะ
เอาไว้ช็อก
อ๋อใช่ไม่ช็อกมันไม่ควรใส่ฮะผมไปใส่แล้ว
เอ้า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวลองดูฮะ
ลองดูนะครับลองดูนะครับ
ขอโทษครับ
ขั้นตอนต่อไปที่เชฟบอกเมื่อกี้นะถ้าเกิดว่ามันเริ่มดวดปุดๆขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มดับไฟได้เลย
ใช่ครับแล้วก็เอาเจลาตินที่เราแช่น้ำมาเนี่ยบลูมาแล้วเนี่ย
ค่อยใส่ลงไป
ขยำเอาน้ำออกนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน
คนที่พร้อมที่สุดตอนนี้ดูน่าจะเป็นบีมนะฮะว่าตอนนี้รอพานาคอตต้าเดือดแล้ว
รอเดือดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลย
เอ้า
ยอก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 
แล้ว
ตกใจกันเลยนะ
อ้าวตอนนี้โชกุนก็รอเหมือนกันนะตอนนี้เวลาผ่านไป
สี่นาที
แล้วนะ สี่นาทีแล้วนะครับ ปันปันจัดเต็มถ้วยแล้ว
นี่อันนี้เริ่มปุดแล้วเห็นไหม
ดีมากครับ
นี่เริ่มมาแล้วเห็นไหม
เอาละฮะ
ปิดเลย
อย่าลืมนะครับ พอดับปุ๊บต้องใส่เจลาตินเลยนะ แล้วก็คนให้เจลาตินละลาย
ผุดแล้ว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 
อ่าตอนนี้มีการชิมแล้วฮะ
หวานถูกปากขาถูกตัดนะฮะตอนนี้
ลืมใส่น้ำตาล
ลืมใส่ตอนแรกแล้วก็มาใส่ตอนหลัง
ทั้งสองทีมตอนนี้
ใส่แล้ว
ตั้งใจรอ
ใส่วานิลายัง
ใส่แล้ว
ใส่วานิลาด้วยนะครับ
อ้าว
น้ำตาลสรุปใส่ยังฮะน้ำตาล
ยังครับ
ที่บอกใส่แล้วคืออะไรฮะเนี่ย
ขอโทษครับเจมส์ครับขอโทษครับ
โอ้โหนี่น่าจะชอบหวาน
รอดเพราะนี่ก็เรียกบอกเขาถามว่าใส่น้ำตาลไปยังนี่ก็เรียกบอกว่ายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่
หวานถูกตัดไหมฮะขาถูกตัดไหมฮะ
แน่นอนครับจองโรงพยาบาลเลยครับ
ตัดถึงสะโพกโอเค
อร่อยมากครับ อร่อยเพราะ
ห้านาทีสี่สิบเจ็ด
อร่อยมากเพราะนมดีมอล
อุ้ยใช่ครับ
ขั้นตอนต่อไป
ใส่ด้วยกองด้วย
บีมเทแล้วเป็นคนแรกนะครับ ตามด้วยชูนะครับ ตามด้วยโชกุนนะฮะและปันปันตามลำดับเลย นี่
แบ่งให้เท่ากันนะ
แบ่งให้เท่ากันดีมากฮะ
อันนี้แอบกินไปป่ะครับเนี่ยทำไมเหลือแค่ถ้วยครึ่งนะ
ไม่
รู้ครับจริงๆผมลืมคำนวณนะตอนที่เทแล้วช็อกโกแลตลงไปผมอยากให้ช็อกโกแลตเยอะ นั่นคือผลดีนะแต่พอมาวางไว้ช็อกโกแลตมันจมลงไปไม่เหมือนที่ผมคิดไว้ ผมอยากให้มันแบบเป็นแบบพื้นเป็นแพครับแล้วก็มีแบบช็อกโกแลตลอยเอ่อโรยอยู่ข้างบนครับมันจะสวยแล้วก็มันเป็นตามคาดนะ
โอเค เอาใครทำเสร็จยกมือขึ้นหน่อยฮะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วบีม บีมคนแรกบีมคนแรกบีมคนแรกเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้เหลือเวลา
เราเฉลี่ยให้เท่ากันก็ได้ครับ เฉลี่ยให้เท่ากัน
เจ็ดนาทีครึ่งแปดนาที เอ้า เสร็จแล้วไหนดูสิ
ทำเร็วอ่ะทำเร็วกว่าเชฟอีก
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้มาแล้ว ฝั่งนี้มาแล้วคุณโชกุนคุณโชกุนเสร็จแล้ว เอาเสร็จแล้วนะ ครบทุกคน ครบทุกคนแล้ว โอเค ภายในเวลา แปดนาที เก่งมากทุกคน
คล่องครับไม่มีอะไร
นี่
ตอบแบบดารา
โอเค ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้า เดี๋ยวเราเอาพานาคอตต้าเข้าช่องฟรีซกันครับ
ก็ความฝันของผมว่าอยากเปิดร้านอาหารเล็กๆก็ยังเปิดอยากเปิดครับเป็นแบบคาเฟ่เล็กมีแบบออมเล็ตเสิร์ฟน้อยๆผมอยากทำอาหารแบบนั้นครับแบบทำร้านอาหารเล็กๆอะครับ
เหมือนกันฮะเหมือนกันเลยแต่ผมเปิดร้านใหญ่กว่า
โอ้ยกิ่งทับ
แฮก
เลย เออรู้สึกว่าน่าจะไปตามทางนี้
ได้ทักษะใหม่ความรู้ใหม่ครับ แล้วก็ การทดสอบตัวเอง
ก็ออกมาดีนะก็ไม่ได้แย่
อ้าวโอ้โห เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพานาคอตต้าเด็กลองดีสำหรับภารกิจชิงทุนการศึกษาจากนมดีมอลนี้เราสองคนนะฮะเชฟ
ครับผม
ผมและเชฟปอนนะฮะจะไม่ใช่ผู้ตัดสินนะฮะแต่จะเป็นน้องๆจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยรวมทั้งผมด้วยนะฮะสิบสองคนเป็นกรรมการในครั้งนี้นะครับ
กลัวแบบบางคนไม่
ก็
กลัวเพื่อนเข้า
ให้อะ
กลัวเพื่อนเข้าโรงพยาบาลใส่น้ำตาลเยอะ
ผมไม่กลัวเลยครับผมมั่นใจในเพื่อนตัวเอง
กลัวกินกลัวกินแต่ช็อกโกแลตผมใช้ช็อกโกแลตเยอะมากมันจะได้แบบตัดกับ อ่าตัดกับได้ดีอะตัดกับข้างในเรียกว่าอะไรวะ
พานาคอตต้า
เอาต้าเอาคาต้าได้ดีอะ
เดี๋ยวเราเริ่มให้กรรมการตัดสินกันเลยครับเริ่มเลยครับ
วันนี้มีเพื่อนๆมาเป็นกรรมการในการชิมเมนูพานาคอตต้าเด็กลองดี ภารกิจนี้จะผ่านหรือไม่ไปลุ้นกันเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ผมแล้วนะหนึ่งคะแนนผมให้หนึ่งคะแนนผ่านนะครับเอาน้องๆเป็นยังไงฮะฮะรสชาติ ให้ผ่านไหมฮะ
หลากหลายครับให้ผ่าน
หลากหลายให้ผ่านนะยกมือนะยกมือค้างไว้เลยครับผ่านไหมฮะผ่านไหมฮะไล่มาเลยครับ
ผ่านครับยกมือค้างไว้นะฮะผ่านนะผ่านนะผ่านไหมครับ
ผ่านนะฮะเฮ้ยไล่มาแล้วผ่านไหมครับน้อง
เฮ้ยเพื่อนมสองเว้ย ผ่านครับยกมือนะฮะ
กดดันนะเขาเขาเต็งอยู่นะเอาผ่านผ่านมาเลย
เอาเฮ้ยผ่านเฮ้ยผ่าน
ได้ไหม เออได้เฮ้ยโอ้โห แก๊งเด็กลองดีของเราโอ้โหซาบซึ้งใจมากเลยน้ำตาไหล
จะร้องไห้แล้ว
มติถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับผมภารกิจครั้งนี้ผ่านไปแก๊งเด็กลองดีได้ทุนการศึกษาจากนมดีโม
ได้เห็นลีลาการทำเมนูพานาคอตต้าเด็กลองดีกันไปแล้ว น้องๆทั้งสี่คนดูมีความภูมิใจกับผลงานเอามากๆ ความสนุกยังไม่หมดนะคะ เพราะเรายังมีอีกหนึ่งภารกิจ ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย นมดัชมิลซีเล็คเต็ด
เอาละฮะกลับมาช่วงนี้นะฮะเด็กลองดีเรามีอีกหนึ่งภารกิจนะฮะถ้าน้องๆชนะไปนะฮะสามารถมอบทุนสนับสนุนจากนมดีเมาส์ไปให้กับใครหรือว่าโครงการไหนก็ได้อ่าน้องๆเลือกหรือยังฮะว่าอยากจะให้ใคร
ผมอยากมอบเงินตรงนี้ให้โรงเรียนครับเป็นการสนับสนุนงานวันเกิดโรงเรียนครับ
อ๋อ อ๋อซึ่งโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยจะมีงานโรงเรียนอยู่แล้วด้วย ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนเข้าไปสนับสนุนงานโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะโอ้โหดีมากเลยเอาละครับถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเข้าสู่ภารกิจที่สองของเราเลยนะฮะซึ่งภารกิจนี้จะชื่อเกมว่าทายคำจากภาพซึ่งพี่จะมีภาพปริศนาน้องๆจะต้องเดาให้ถูกตอบให้ครบทุกข้อถ้าเกิดว่าตอบได้หมดถือว่าชนะไปเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วอย่างนั้นเริ่มเลยเลยครับสาม สอง หนึ่งนี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป็ดปักกิ่งหรือเปล่าฮะ
ไม่เชื่อเราเหรอนายไม่เชื่อเราเหรอ
แน่ใจนะ
ข้าวผัดเป็ด
ข้าวผัดเป็ดได้ยังไง
ไม่ใช่
เป็ดปักกิ่ง
เออเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งถูกไหมฮะ
เป็ดเพาะชำฮะ
โอ้ย
ถูกต้องครับเป็ดปักกิ่งถูกต้องครับ
โอ้ยต่อมาอันนี้เอาเดิมเอาเดิมค่อยๆ
เมื่อกี้คือง่ายสุดละ
เออ หอมจัง เอาละครับ
เอาละครับคืออะไรฮะ
ครับเอ๊ะเมื่อกี้มันมีอะไรนะ
ข้าวผัดเด็กอะไรล่ะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
เฮ้ยข้าวหอมมะลินะชูนะ ข้าวหอมมะลิไหม
ผมเชื่อน้อง
ใช่ไหม
เชื่อน้องนะ ข้าวหอมมะลินะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เอาถูกต้องครับอ้าวนี่มองดีๆนะพี่ให้ห้าวินะสามสองหนึ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ต้นหอม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นหอม
ตอบ
มั่นใจนะ
ต้นหอม
ต้นหอมนะต้นหอมนะครับ
ต้นหอมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เออเก่งมากเฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะ ปึ๊บ
ฮะ
เลยชั้นแกแล้วนะ
หมูสามชั้น
เฮ้ยเฮ้ยชูหลายทีแล้วนะ เฮ้ยชู
หมูสามชั้น
อ้าวคำตอบถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
เออ เอาวันนี้ถือว่าทำภารกิจเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปทั้งหมดสองภารกิจนะฮะรับรางวัลทุนสนับสนุนส่งต่อน้ำใจพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นมดีมอลมอบให้กับน้องๆด้วยครับผมนี่ โอ้ย พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นมดีมอลไปดื่มกันด้วยนี่ โอ้ยครับอันนี้
ถือไหวไหม
ชูชูเออนี่ เชฟบอลนะฮะ
ครับผม
ทิ้งท้ายหน่อยฮะอยากจะฝากอะไรกับน้องๆทั้งสี่คนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็น้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นเชฟทางบ้านด้วยครับ
ครับผมก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราฝันอยากเป็นอะไรนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชฟอย่างเดียวเนาะเราก็ควรจะต้องสู้เพื่อฝันของเรานะครับผมก็ฝึกฝนพัฒนานะครับทุกอย่างนะครับอยู่ที่การฝึกฝนพัฒนา ทั้งหมดเลยครับผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
ครับผมในวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเชฟปอนมากๆเลยนะครับผมที่มาเป็นพี่รับเชิญของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
เออ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆแก๊งเด็กลองดีกับดีมอลคณะครูอาจารย์และเพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยด้วยครับโอ้โหมาร่วมเชียร์ร่วมสนุกกันเต็มที่เลยนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะต้องขอขอบคุณดีมอลนมมอลสกัดรสช็อกโกแลตโอ้โห และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะทุกวันจันทร์เวลาหกโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี เพื่อไปตามหาและเติมเต็มความฝันดีๆกับแก๊งเด็กลองดีกับดีมอลสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเราจะไปเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆโรงเรียนเทพศิรินทร์กันค่ะ
สาม สอง หนึ่งไปดูกัน
โอ้โหชัดเลย
เด็กลองดี